อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ดิฉันนางสาวนาตาเซียกิจจารักษ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่มจะมา present โครงงานเรื่อง ศึกษาและเปรียบเทียบปริมาณสารแทนนินในเปลือกผลไม้ค่ะ เรามาดูที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ความเป็นมาและสภาพปัญหานะคะ ศัตรูพืชที่สร้างปัญหาให้กับเกษตรกรมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันจึงมีการคิดค้นยาฆ่าแมลงจากสารเคมีขึ้น เพื่อกำจัดแมลงและศัตรูพืช แต่ก็ทำให้เกิดปัญหาใหม่มากมาย ซึ่งอันตรายยิ่งกว่า ทั้งทำให้เกิดสารพิษตกค้าง และทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ต้องการทำลายต้องตายไปด้วย ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงคิดหาวิธีที่สามารถกำจัดแมลงและศัตรูพืชได้โดยธรรมชาติ และไม่ทำลายสมดุลของสิ่งแวดล้อม จึงได้ทำการศึกษาค้นคว้า พบว่าสารแทนนินซึ่งเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ โครงสร้างซับซ้อน มีสถานะเป็นกรดอ่อน และมีรสฝาด พบได้ในพืชเกือบทุกชนิด และมีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลง ได้ศึกษาสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ที่มีสารแทนนิน พบว่า ผลไม้ที่หาได้ง่าย และมีสารแทนนินอยู่นั้น มีมากมายหลากหลายชนิดค่ะ ซึ่งทางคณะผู้จัดทำได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับ ส้ม กล้วย และสับปะรดค่ะ เนื่องจากเป็นผลไม้ที่เป็นที่นิยมและหาได้ง่าย จึงเกิดแนวคิดที่จะสกัดสารแทนนินจากเปลือกผลไม้แต่ละชนิด เพื่อเปรียบเทียบปริมาณสารแทนนิน และศึกษาความสามารถการกำจัดแมลงของสารแทนนิน และหวังว่าผลการทดลองจะช่วยเป็นแนวทางในการกำจัดแมลงและศัตรูพืช แก่เกษตรกรและทุกๆ คนที่ประสบปัญหาได้ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ วัตถุประสงค์โครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบและเปรียบเทียบปริมาณสารแทนนินในตะกอนของสารสกัดจากเปลือกส้ม เปลือกกล้วย และเปลือกสับปะรดค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ขอบเขตโครงงานวิทยาศาสตร์ 1. สถานที่โรงเรียนมุสลิมสันติธรรมมูลนิธิ 2. ระยะเวลาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 3. การเปรียบเทียบปริมาณสารแทนนินในตะกอนของสารสกัดจากเปลือกส้ม เปลือกสับปะรด เปลือกกล้วย ว่าผลไม้ชนิดใดมีสารแทนนินเยอะที่สุดค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ กรอบแนวคิดในโครงงานวิทยาศาสตร์ ทางกลุ่มของพวกเราคิดค้นโครงงานนี้ขึ้นมา เพื่อเปรียบเทียบปริมาณสารแทนนินในเปลือกผลไม้ 3 ชนิด และพิจารณาว่าผลไม้ชนิดใดมีปริมาณสารแทนนินเยอะที่สุดค่ะ สมมติฐานโครงงาน พืชแต่ละชนิดมีปริมาณสารแทนนินที่แตกต่างกัน และสารแทนนินจากพืชมีผลต่อการกำจัดแมลง ต่อไปนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถเป็นแนวทางในการนำสารแทนนินมาประยุกต์ใช้อย่างมีประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ศึกษาทุกท่านได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีดำเนินการค่ะ การดำเนินโครงงานในครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. จัดตั้งกลุ่มในการทำโครงงาน 2. เลือกหัวข้อโครงงานวิทยาศาสตร์ 3. ประชุมวางแผนในการทำโครงงาน 4. รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโครงงาน 5. มอบหมายหน้าที่ที่คณะผู้จัดทำแต่ละคนต้องรับผิดชอบ 6. จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ 7. ลงมือจัดทำโครงงาน 8. บันทึกผลโครงงาน 9. วิเคราะห์ผลของโครงงาน 10. สรุปผลของโครงงาน 11. จัดทำสื่อนำเสนอในรูปแบบต่างๆ และ 12 นำเสนอผลงานค่ะ
ขั้นตอนในการจัดทำนะคะ 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้แก่เปลือกส้ม เปลือกกล้วย เปลือกสับปะรดอย่างละ 80 กรัม และโซเดียมคลอไรด์แมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ เราจะใช้ในการ sorting out อุปกรณ์นะคะ มีปิเปตขนาด 10 มิลลิลิตร กระดาษกรอง สารละลายเฟอริกคลอไรด์ ผ้าขาวบาง อีเทอร์ ตราชั่งตวง และบีเกอร์นะคะ 2 ขั้นตอนในการทำ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะนำเปลือกผลไม้ทั้ง 3 ชนิด มาปั่นละเอียดและสกัดร้อนในอัตราส่วน 80 ต่อ 500 มิลลิลิตรนะคะ และกรองด้วยผ้าขาวบาง 3 ชั้น ขั้นตอนที่ 2 พักไว้ให้เย็น แล้วปิเปตมา 10 มิลลิลิตร ทดสอบสารแทนนินด้วยสารละลายเฟอริกคลอไรด์ 5 หยด 3 นะคะ ในการทดลองครั้งที่ 1 นะคะ ตกตะกอนด้วยการ sorting out โดยสารละลายใช้โซเดียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งไม่เห็นผล ในการทดลองครั้งที่ 2 นะคะ ตกตะกอนด้วยการ sorting out โดยสารละลายใช้เป็นแมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ ซึ่งสารตกตะกอน ขั้นตอนที่ 4 นะคะกำจัดไขมันด้วยอีเทอร์ 5 นะคะ ตกตะกอนด้วยการ sorting out โดยสารละลายใช้แมกนีเซียมซัลเฟตอีกรอบ และ 6 นะคะนำไประเหยแห้งจนได้ตะกอนแทนนินค่ะ ผลการดำเนินงานมีดังนี้ เมื่อนำเปลือกผลไม้มาปั่นให้ละเอียดกับน้ำในอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วกรองด้วยกระดาษกรองทดสอบสารแทนนินด้วยเฟอริกคลอไรด์ปรากฏว่าสารกลายเป็นสีดำเขียว แสดงให้เห็นว่ามีสารแทนนินอยู่ การ sorting out โดยใช้สารโซเดียมคลอไรด์ปรากฏว่าไม่เห็นผลตะกอนไม่เห็นผลการตกตะกอนจึงเปลี่ยนเป็นใช้สารแมกนีเซียมซัลเฟตปรากฏว่าเห็นผลการตกตะกอน ผลการทดลองนะคะมีดังนี้ เปลือกส้มมีตะกอนแทนนินมากที่สุดที่ 36.5 กรัม เปลือกกล้วยมีตะกอนแทนนินที่ 29.32 กรัม และเปลือกสับปะรดมีตะกอนแทนนินอยู่ที่ 17.2 กรัม ลงมาตามลำดับค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปและอภิปรายผลค่ะ ผลจากการทดลองครั้งนี้ทำให้ทราบว่าผลไม้แต่ละชนิดมีสารแทนนินในปริมาณที่แตกต่างกัน และผลไม้ที่เรานำมาทดลองนั้นปรากฏว่า ส้มมีปริมาณสารแทนนินมากที่สุด กล้วย สับปะรดเป็นอันดับรองลงมาค่ะ ในการศึกษาและทดลองโครงงานนี้ทำให้เรารู้จักสารแทนนินมากขึ้น และนำความรู้เหล่านี้มาศึกษาและเป็นแบบอย่างสำหรับคนที่มีความสนใจได้พัฒนาต่อไปค่ะ และสุดท้ายนี้ทางกลุ่มของพวกเราขอขอบคุณไปยังอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งสองท่าน อาจารย์ธันวาและอาจารย์ปิยนุชด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอบคุณค่ะ